คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินคำว่าหัวโตแต่สมองเล็กไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ตาใหญ่กว่าสมองของมันเอง คุณจะเชื่อไหมครับ
และสัตว์ที่เรากำลังพูดถึงไม่ใช่ตัวอะไรที่ไหนเลยค่ะคุณแวนนี่ แต่เป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง นกกระจอกเทศค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พิพิธภัณฑ์ความจริงของโลกจากช่อง Podcast for You ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่ซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้
วันนี้เราจะไปสำรวจความจริงอันน่าประหลาดใจเกี่ยวกับโครงสร้างทางกายภาพของนกกระจอกเทศ ที่จะทำให้คุณต้องทึ่งกับความอัศจรรย์ของธรรมชาติครับ แล้วทำไมตาของนกกระจอกเทศถึงใหญ่กว่าสมองของมันได้ขนาดนั้น และข้อเท็จจริงสุดแปลกนี้มีความหมายอะไรต่อการดำรงชีวิตของพวกมันกันแน่
ก่อนอื่นเลยเรามาดูการเปรียบเทียบขนาดที่น่าตกใจกันก่อนนะคะ คุณแวนนี่ ดวงตาของนกกระจอกเทศมีขนาดใหญ่ถึงประมาณ 5 เซนติเมตร หรือใหญ่กว่าลูกปิงปองเสียอีกค่ะ ลองจินตนาการถึงลูกตาขนาดนั้นอยู่ในหัวของสัตว์ดูนะคะ
ในขณะที่สมองของนกกระจอกเทศกลับมีขนาดเล็กมาก เพียงประมาณ 40 กรัมเท่านั้น ซึ่งเทียบเท่ากับขนาดของวอลนัทหรือลูกมะนาวเล็ก ๆ เท่านั้นเองครับ ลองคิดดูนะครับ ตาขนาดเท่าลูกปิงปอง แต่สมองเท่ามะนาวในหัวเดียวกัน มันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ
แต่ความจริงแล้วนี่คือการปรับตัวที่ชาญฉลาดขั้นสุดของธรรมชาติค่ะ นกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งเต็มไปด้วยนักล่าตัวฉกาจอย่าง สิงโต เสือดาว หรือไฮยีน่า
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของการเอาชีวิตรอดของพวกมันคืออะไรครับคุณเอลซ่า
คือการมองเห็นค่ะ พวกมันต้องพึ่งพาสายตาอันเฉียบคมในการตรวจจับภัยคุกคามจากระยะไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่นักล่าจะเข้าใกล้ตัว นี่คือระบบเตือนภัยเรดาร์ส่วนตัวที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
และนั่นคือเหตุผลที่ธรรมชาติ สร้างดวงตาให้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้น ดวงตาที่ใหญ่ขึ้น หมายถึงความสามารถในการรับแสงได้มากขึ้นทำให้พวกมันมองเห็นได้ดีเยี่ยม แม้ในที่แสงน้อย หรือยามพลบค่ำและยังมีพื้นที่ของจอประสาทตา หรือเรตินาที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งหมายถึงมีเซลล์รับแสงจำนวนมหาศาล ที่ทำหน้าที่ประมวลผลภาพ
เปรียบเหมือนกล้องโทรทัศน์คุณภาพสูงเลยค่ะ ดวงตาของนกกระจอกเทศมีเลนส์ตาและกระจกตาที่ค่อนข้างแบนทำให้ภาพที่ได้รับมีความคมชัดสูง ไม่บิดเบือน เหมาะสำหรับการมองวัตถุที่อยู่ไกลลิบๆได้อย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น ตำแหน่งของดวงตาที่อยู่ค่อนข้างไปด้านข้างของศีรษะ ยังช่วยให้มีลานสายตาที่กว้างมาก เกือบ 360 องศาทำให้สามารถสอดส่องอันตรายได้รอบทิศทางโดยไม่ต้องหันหัวบ่อยๆ นี่แหละค่ะ สุดยอดวิสัยทัศน์ของนักเอาตัวรอด
แล้วสมองที่เล็กกว่าตาล่ะทำหน้าที่อะไรในเมื่อตามันใหญ่ขนาดนี้ มันพอเหรอครับ
พอแน่นอนค่ะคุณแวนนี่ เพราะสมองของนกกระจอกเทศไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการคิดวิเคราะห์ซับซ้อน หรือการแก้ปัญหาเชิงตรรกะแบบที่เราใช้ค่ะ หน้าที่หลักของมันคือ
ประมวลผลข้อมูลภาพที่ได้รับจากดวงตาอันทรงประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วสุดขีด และสั่งการให้ร่างกายตอบสนองต่อภัยคุกคามทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิ่งหนีค่ะ
ดังนั้นสมองที่เล็กนี้จึงเพียงพอต่อการตัดสินใจหลักที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของพวกมัน คือเห็นอันตราย วิ่งหนี ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อครับ
จะเห็นได้ว่าการที่ตาของนกกระจอกเทศใหญ่กว่าสมอง ไม่ได้เป็นข้อเสียเปรียบเลยนะคะ แต่มันคือวิวัฒนาการอันยอดเยี่ยม ที่ทำให้พวกมันเป็นผู้รอดชีวิตที่ประสบความสำเร็จในถิ่นที่อยู่ของพวกมัน ดวงตาที่ใหญ่และเฉียบคมทำงานประสานกับสมองที่ประมวลผลรวดเร็ว และขาอันทรงพลังที่วิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้พวกมันยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาได้ยาวนานนับล้านปี
ใช่แล้วครับ นี่คืออีกหนึ่งความจริงอันน่าทึ่งจากพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลก ที่แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติออกแบบสิ่งมีชีวิตได้อย่างชาญฉลาดและลงตัว เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของแต่ละสายพันธุ์จริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้ รายการพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลกจากช่อง Podcast for You ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับความจริงที่น่าตื่นเต้นอื่น ๆ อีกมากมาย สวัสดีค่ะ